อ่าสวัสดีครับผมจะรีวิวนะครับผมตัวนี้นะครับเป็น <coughs> กีตาร์นะครับ C เอ่อ Clevan นะครับ เดี๋ยวขอพยายามปรับกล้องนิดนะ Clevan นะครับผมตัวนี้เป็น Clevan CTD ยี่สิบนะครับผมตัวนี้นะครับอ่าตัวนี้เป็นนะครับผมก็คือเป็นกีตาร์ทรงเหมือนทรง Schecter นะครับอ่าทรงเหมือนเกือบทรง Schecter แต่ก็เป็นของมันตัวเองนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น <coughs> นี่นะครับตัวสวยงามมากๆนะครับผม อันนี้หัวนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นคอขาวนะครับ ด้านหลังเป็นคอขาว ตัวไม้ตัวอะไรตามที่ผมลงรายละเอียดเลยนะครับ ด้านหลังสวยมากนะครับดูนะครับ อ่าในในภาพในคลิปอาจจะไม่ค่อยชัดนะครับ ต้องดูในภาพนะครับ เดี๋ยวขอรูปเพิ่มได้นะครับ ผมถ่ายให้ได้นะครับผม นี่ปิกอัพก็เป็นของ Clevan เขาเลยนะครับ เสียงเสียงดีมาก touching ผมตั้งแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นผมก็จะใช้แอม Boss นะครับ Boss Santana นะครับ ตัวเล็กนะครับ ตั้งสายเรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวจะลองอ่าผมปรับทุกอย่างเป็นกลางหมดนะครับ ไม่เพิ่มอะไร นี่นะครับ สังเกตนะครับ เพิ่มพะทุกอย่างนะครับ กลางหมดนะครับเดี๋ยวลองที่ตัวล่างก่อนนะครับ เดี๋ยวขอเร่งเสียงเพิ่มครับ ก็คือเสียงโอเคนะครับ ดีเลย เพราะมากนะ อันนี้คือตัวล่างนะครับ ต่อไปเป็นตัวกลางนะครับ ผมผสมกันนะครับสองตัวนี้นะครับ <coughs> สองตัวนี้ผสมกันนะครับ อ่าเสียงเปลี่ยนเลยนะ ผมว่าเสียง อันนี้คือผมตั้ง touching balance pickup แล้วนะครับผมลืมบอกนะครับ ตัวล่างนะครับผม ตัวกลางนะครับ ผสมนะครับ ผสมนะครับผม เสียงเท่ากันหมดนะครับ นี่ครับ อ่า เสียงใกล้เคียงกันหมดนะครับ ที่ต้องเน้นตัวนี้ขึ้นมาเพราะว่า <coughs> ตัวนี้เสียงมันจะแบบตัวหน้าเป็นปกติเสียงมันจะ drop อยู่แล้วนะครับ เวลาเราเล่นนะครับ มันเราต้องเพิ่มขึ้นมานิดนึงครับ เนี่ยครับ ก็ใกล้เคียงกันหมด เนี่ยครับผม ประมาณนี้นะครับ ต่อไปตัวหลังนะครับ ตัวตัวหน้านะครับ ต่อตัวหน้าสุดนะครับ ขอไปตัวนี้เสียงจะแบบนุ่มๆ อันนี้ก็คือเสียง clean นะครับ เด้ง ต่อไปนะครับ เป็นเสียงแตกนะผมเบาลงแป๊บนึงนะครับ เสียงแตกก็จะผมก็จะปรับทุกอย่างเป็นค่ากลางหมดนะครับ ตัวล่างสุดก่อนนะ อันนี้คือเป็นเอาเป็นคันอ่อนๆก่อนแล้วกันนะครับ อืม ปรับเกณฑ์ต่ำๆนะครับ ตัวบนนะครับ ตัวบน ต่อไปเป็นเสียงแตกของ distortion นะครับ ก็จะแรงๆ เป็นตัวตัวหลังนะครับ ต่อเป็นตัวบนนะครับ ตัวกลางนะครับ ผสมกันนะครับ ต่อไปตัวหน้านะครับ ประมาณนี้นะครับผม ถ้าเล่นใน picking ก็สามารถเล่นได้แต่ผมเล่นไม่เก่งนะครับ